ถ่ายกาแฟนี่โหดกเทียบ
สวัสดีครับ วันนี้ ทางท่านผู้ช่วย ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาเยี่ยม พี่ อำนวยชัยกีรกมลชัยนะครับ สวนอยู่ที่หมู่2ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วง นะครับ มาเยี่ยมกิจการ การทำสวนยางในรูปแบบผสมผสานนะครับ จะเห็นได้ว่าสวนของ พี่ วุฒินะครับเป็นชื่อที่เราเรียก ติดปากกันนะมาทำหลายกิจกรรมมากพี่วุฒิทำอะไรบ้างครับในสวนพี่
อ๋อ ก็มี
ที่เห็นโรงเรือนนั่นคือ
เลี้ยงไส้เดือน
เลี้ยงไส้เดือน
ถ้า มูลไส้เดือนก็ขายได้ ส่งโล20 บาท
ครับ แล้วถังที่เลี้ยงไปแถวอยู่
อันนั้นน้ำหมักปลาไส้ปลาเศษปลา
น้ำหมักปลา นั่นนะครับ
อันนี้หมัก น่าจะ3 ปีแล้วมั้ง
<laughs> เอาไว้รดในสวนยางใช่ไหมครับ
3 ปีแล้วใช้ไม่ทัน ใช่ใช่ตอนนี้ก็ฉีดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยฉีดน้ำหมักปลาผสมกับน้ำหมักคูเอ็ม
ครับ
ใบเขียว
แล้วสวนของพี่เขาใช้ฮอร์โมนเอทิลีนด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดินดูผลผลิตครับ เป็นผู้ช่วยนะ อันนี้จำนวนกี่มีดครับพี่
อันนี้2 มีด2 มีด
สองมีด สองมีด
มีมีดแรกมันจะโดนฝนหน่อยมันก็ไม่ค่อยเต็มที่แต่มีดที่สองนี่
อันนี้ถ้วยลิตรครึ่งใช่ไหม
ใช่
ลิตรครึ่งได้1 โลแล้วครับ ใช่ไหมผู้ช่วย1 โลเนาะ
ได้ครับ 1 โลครับ
1 โล2มีด1 โล20 บาท นั่นแสดงว่ามีดหนึ่งพี่ได้10 บาทแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเป้าหมายตั้งไว้เนี่ย1,000 ต้น1,000
ครับ
ต้น15 วันนี่ก็เบื้องต้น1,000
15 วัน
โลก่อน15 วันตันหนึ่ง
กี่ต้นนะ
1,000 ต้น
1,000 ต้น ต้องให้ได้1 ตัน
ใช่ใช่แต่ต่อไปน่าจะได้ตันครึ่งอยู่นะ
<laughs> ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์เพราะมันเพิ่งเปิดไม่นาน
ครับ
ปีนี้เพิ่งเปิดเพิ่งได้คนขี่
แต่ว่าลักษณะต้นสมบูรณ์ได้อยู่แล้วล่ะครับ
อันนี้
เพราะว่าเพิ่งเปิดกลีบด้วย
ใช่ใช่
ต้นสมบูรณ์มาก
อันนี้มันน้ำหมักปลากับน้ำหมักคูเอ็มแล้วก็ ขี้ไก่
ใช้น้ำหมักสูตรครูชะเอมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ใช้น้ำหมักที่ผลิตเองด้วย มูลไส้เดือนได้ใส่สวนไหมหรือว่าผลิตไม่พอ
ใส่มูลไอ้นี่ใส่พวกต้นกาแฟพวกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ใส่หมดทั้งนี้หรอกมันไม่พอแล้วก็ต้นยางเล็ก
ครับ แล้วส่วนของพี่เขาค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะครับ
ไผ่ยักษ์นาค
ปลูกหลากหลายมาก โดยเฉพาะไผ่มีกี่ชนิดพี่ในสวนนี้
โอ้10 กว่านะ
10 กว่าชนิด
10 กว่า
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูสวนก่อน แล้วมีกาแฟด้วยใช่ไหมครับ
มีกาแฟอันนี้ น่าจะเริ่มติดเยอะแล้วปีนี้ติดเยอะ ปีที่แล้วได้โลกว่า
กาแฟเห็นว่าทาง ข้างบนขายกิโลละ20 บาทนะพี่เม็ดสดอะ
อ๋อ
แก่นมะกรูดอะ
มันมีไอ้ที่เขาอยู่เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นคนรับซื้อ
เก็บเม็ดแดงๆไปอันนี้ต้นเหลียง
ผักเหลียงเนี่ยครับ
อันนี้ผักเหลียงด้วยนะครับมีผักเหลียงด้วย เป็นสวนที่มีความหลากหลาย ผักเหลียง ผักเหลียงถูกพันด้วยผักตำลึง
เออมีตำลึงด้วยกินได้ <laughs> โอ้ยแตกใบใหม่แล้วหายไปพอชุบๆมันหายไป
นี่เป็นสวนยางเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับของ
นู่นพวกเล็กๆนั่นกระชาย
จังหวัด นครสวรรค์แล้วก็มีกระชาย
กระชาย
จะเห็นได้ว่าพื้นสวนของพี่เขาจะไม่ได้โล่งเตียนเหมือนสวนคนอื่นนะครับจะมี พืชอยู่หลากหลายชนิดมาก โดยเฉพาะพืชสมุนไพรนี่กระชายครับนี่กระชายท่านผู้ช่วยจับนี่กระชาย
อืม กระชายตอน โควิดเขาต้ม นั่นกันเราก็เลยเอาเง่ามาปลูกข้างหลัง
ชอบใจความอุดมสมบูรณ์ของสวนยางครับ ใหญ่โตมาก
เหลียง
เราจะให้ดูหน้ายางที่กรีดนะครับที่คนงานกรีดไปมีความยาวอยู่ประมาณ10 เซน10 เซนแล้วจำนวน2มีดตอนนี้เต็มถ้วยแล้วครับถ้วยนี้ นะครับโดยใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ร่วมกับการกรีดหน้าสั้นกรีด1 วันพัก2 วันใช่ไหมพี่
ได้ครับ
นี่ครับนี่จำนวน2มีด1 ลิตรแล้วครับเพราะนี่ถ้วยลิตรครึ่งนะครับ
โอ้ช่วย
โลกว่านะพี่ หนักมาก ดูดิ ใช่ไหม
ถึงแล้วเนี่ย
1 โลแล้วล่ะขั้นต่ำอ่ะ เพราะถ้วยนี่มันลิตรครึ่งถ้าเต็มเนี้ยคือลิตรครึ่ง
อืม
ลิตรครึ่งก็คือโลครึ่ง
น้ำออก
ครับขอบคุณมากครับ
ดูกาแฟเปล่า
มีกาแฟด้วย <laughs> ไปดูกาแฟก่อน อย่างเงี้ยพี่วุฒิมาดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้นะถ้า กรีดอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยออกแล้วพี่
อืมอ๋อมันจะชนนี่
เนี่ยแผลมันเริ่มขบกันพี่กรีดขึ้น ให้คนงานแท็กขึ้นมีด
อืม
กรีดขึ้นมันจะออกดีอย่างเงี้ย
อืม
และอย่างเนี้ยเห็นไหมพี่แผลฝั่งเนี้ยมันมาขวางไว้แล้วนี่ ซึ่งมันเป็นทางน้ำยางไหลด้วยนี่ มันมาจากขวาบนลงซ้ายล่างใช่ไหมล่ะมันส่งมาเงี้ยน้ำยางอะส่งเอียงๆมาเงี้ยพอมันส่งมามันมาเจอนี่
อืม
ขวางอยู่
อืมออกน้อย
เนาะ ขวางอยู่ นี่ก็ขวางอยู่ น้ำยางจะออกได้มันต้องอ้อมมานี่ก่อนเนี่ย
นี่
มานี่แล้วก็ตรงนี้ช่องนี้เหลืออยู่แค่นี้เอง
ออกตรงนี้ครับ
มันก็ต้องรอดนี่แล้วก็ถึงมาออกได้ลำบากไหม ลำบาก
เนี่ยออกได้ดีหน้านี้
กรีดขึ้นครับ เนี่ยกรีดแท็กขึ้นมาเงี้ยแต่กรีดให้เฉียงๆอย่างนี้นะ
อืม
เฉียงเงี้ย
เฉียงลงหน่อยประมาณ 45 นาที
เฉียง 45 องศาแต่กรีดขึ้นเอา
เนี่ยตรงเนี้ยจะออก
เพราะว่าข้างล่างเป็นหน้าตายแล้วครับ
อืม
นะเปลือกแห้ง ให้กรีดขึ้นมันถึงจะออก
เดี๋ยวมันหยุด
เดี๋ยวหมดฮอร์โมนนี้ก็ย้ายมาเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยจะออกมากกว่าแต่ต้องขีดขึ้น
ต้องกรีดขึ้นเพราะข้างบนเนี่ยท่อน้ำยางสมบูรณ์เนี่ยดูเปลือก
อืม
ครับ
เต็มเลยเนี่ย อันนี้ผมเคยมาบอกพี่จันตั้งแต่ครั้งแรกทีนึงแล้วนะ
มีการ มาเขาโกทำอะไรก็ไม่ค่อยว่าง
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกาแฟกันครับ นี่ครับ
อ้าวนี่เป็นอาราบิก้าใช่ไหมครับ
นี่คือกาแฟครับ
ใช่ใช่ ใช่
เป็นอาราบิก้า
อาราบิก้า
ครับ
เนาะ
ติดเนี่ยติดลูกเริ่มแล้ว
มันเริ่ม ติดเม็ดยังพี่
เนี่ย
ติดลูกยังติดแล้วนะ
นู่นตรงนู้นเนี่ยเยอะ
ครับ ติดผลแล้ว
แสดงว่าปีที่ 3นะ
ครับ นี่ ล็อกนี้คือล็อกนี้ทั้งหมดลงกาแฟไว้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ฝั่งนู้นหน่อย
ครับ
ถ้าออกมาถ้ามันดีมันขายได้เดี๋ยวลงให้เต็ม
ครับผมเอาอันนี้เป็นการแบ่งปันนะครับประสบการณ์การทำสวนยางในรูปแบบผสมผสานแล้วก็ ร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนแล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมมาก
เอามา
ที่นี่ นะครับ
รู้ทางเลย